สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ทีเด็ด VIP อีกแล้วนะครับ คลิปนี้มีบทวิเคราะห์ สาม คู่เด็ดนะครับ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณ ยูฟ่าเบ็ดไทยแลนด์นะครับ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นนะครับ ฝาก หนึ่งพัน รับโบนัส ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เว็บไซต์ฝากถอนไวใน สาม นาทีนะครับ เว็บดีการันตีไม่มีโกง สามารถแอดไลน์ได้ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ ตอนนี้นะครับทุกท่านก็สามารถติดตามบทวิเคราะห์ของเราได้อีกช่องทางหนึ่ง โดยเข้าไปได้ที่เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 บ้านผลบอล ดอท คอม เมื่อเข้าไปแล้วนะครับ เว็บไซต์ของเราจะรวมบทวิเคราะห์จากเว็บดังๆทุกที่เลยนะครับ มาไว้ในที่เดียว แล้วก็มีบทวิเคราะห์ของเราเองนะครับ ซึ่งจะสามารถแยกลีกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ลาลิก้าสเปน บุนเดสลีกา ลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับ หรือว่าเป็นรายการอื่นๆก็มีด้วยกันทั้งหมดเลย ทางเราจะอัปเดตให้ทุกวันนะครับ ก่อนเที่ยง ซึ่งเราได้คัดเน้นๆกันมาแล้ว แล้วก็มีสเต็ปบอลนะครับ บอลสเต็ปสาม สเต็ปสี่ สเต็ปห้า นะครับ ให้ด้วย และก็มีตารางผลบอล live update หรือว่าตารางการแข่งให้ด้วยกันนะครับ และอย่าลืมนะครับ บ้านผลบอล ดอท คอม รวมทุกทีเด็ดไว้ในเว็บเดียว บ้านผลบอล ดอท คอม บทวิเคราะห์คู่แรกนะครับ เป็นคู่แอสตันวิลล่าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอาร์เซนอลนะครับ มาดูในฝั่งเจ้าบ้านก่อนสถิติ ห้า นัดหลังสุดนะครับ ชนะไป สอง แพ้ สาม นัดล่าสุดก็แพ้กับเวสต์แฮม สาม ประตูต่อหนึ่ง ผลงานในลีกตอนนี้อยู่ที่อันดับ เก้า ของตารางนะครับ จากสถิติแล้วถือว่าเอาแน่เอานอนไม่ค่อยได้เลยนะครับ กับฟอร์มการเล่นของแอสตันวิลล่า นัดนี้นะครับก็จะขาดคอนนี่เฮาส์นะครับกองหลังดาวรุ่งชาวอังกฤษที่มีอาการบาดเจ็บ แล้วก็เวสลีย์ตัวรุกของทีมชาติบราซิลนะครับที่บาดเจ็บหัวเข่าอยู่ มาในฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอลนะครับผลงานก็พอๆกันเลยจากสถิติ หก นัดล่าสุดชนะ สอง แพ้ สอง เสมอ สอง นะครับ นัดล่าสุดก็แพ้กับวูฟแฮมตันไป สอง ประตูต่อหนึ่ง นัดล่าสุดนี้ที่แพ้นะครับก็เสียสถิติไม่แพ้ใคร เจ็ด นัดติดต่อกันในลีก ตอนนี้มี สามสิบเอ็ด คะแนนนะครับจากการลงเล่นไป ยี่สิบสอง นัด อยู่อันดับที่ สิบ ของตารางนะครับ ตามหลังแอสตันวิลล่าอยู่ หนึ่ง แต้มเท่านั้น มาดูสถิติการเจอกันของทั้งสองทีม หก นัดล่าสุดนะครับ อาร์เซนอลชนะไป สี่ และแพ้ สอง นัดล่าสุดเจอกันเมื่อเดือน สิบเอ็ด ปีที่แล้วนะครับ นัดนั้นอาร์เซนอลเปิดบ้านแพ้คาบ้านเลยนะครับ สาม ประตูต่อศูนย์ ทั้งสองทีมนะครับดูแล้วมีปัญหาในด้านของเกมรับทั้งคู่เลยนะครับ เสียประตูบ่อยมาก ทั้งสองทีมเป็นทีมที่เน้นเกมรุกนะครับ โดยแอสตันวิลล่านำโดยแจ็คกรีลิช ส่วนนัดนี้นะครับอาร์เซนอลก็ต้องขาดดาวิดหลุยแล้วก็ เบอร์เลโน่นะครับ ซึ่งถือว่าอาร์เซนอลนั้นมีปัญหาในเกมรับของเกมนี้อย่างแน่นอน ด้วยสภาพความพร้อมของทีมนะครับ แล้วก็ตัวผู้เล่นขอมองว่านัดนี้แอสตันวิลล่าน่าจะได้เปรียบอยู่นิดนึงนะครับ ขอมองว่าแอสตันวิลล่าน่าจะชนะไป สองประตูต่อหนึ่ง มาในคู่ที่สองนะครับเป็นคู่ระหว่างแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด จะพบกับเอเวอร์ตันนะครับ คู่นี้เตะกันตอนตีสามตรง แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้อยู่ในตำแหน่งรองจ่าฝูง สถิติ หก นัดล่าสุดชนะ สาม เสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดถล่มเซาท์แฮมป์ตันไปถล่มทลายเลยนะครับ เก้า ประตูต่อศูนย์ ถือว่าเรียกความมั่นใจขึ้นมาได้เยอะเลยนะครับสำหรับแมนยู ส่วนด้านด้านผู้เล่นนะครับ นัดนี้ก็จะขาดฟิลโจนส์ที่เหลือสามารถลงได้หมดนะครับ หน้าเดิมๆทั้งนั้นนำโดยอองโตนี่มาซิยาวนะครับ แล้วก็บรูโน่เฟอร์นันเดส มาในฝั่งทีมเยือนเอเวอร์ตันนะครับ ทีมอันดับที่ เจ็ด ของตาราง มาดูสถิติ ห้า นัดล่าสุดนะครับ ชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง นัดล่าสุดเอาชนะลีดไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ นัดนั้นไปเยือน นัดนี้ก็จะขาดตัวเล่นอย่างอลันนะครับ ฟาเบียนเดลฟ ชองเฟลิปชีมาแมง และนิวเอ็นคุนคูนะครับ สี่รายที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ นอกนั้นสามารถลงได้หมดนะครับ นำโดยคาเวิร์ดเลวินนะครับ ดาวยิงทีมชาติอังกฤษที่นัดล่าสุดก็สามารถผลิตสกอร์ได้ด้วย มาดูสถิติ head to head นะครับ หก นัดล่าสุดเป็นฝ่ายแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปได้ สาม นัดเสมอ สอง และแพ้ไป หนึ่ง นะครับ นัดล่าสุดเจอกันเมื่อ เดือนธันวาคมปีที่แล้ว นัดนั้นแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปบุกเอเวอร์ตันถึงถิ่นเลยนะครับ และชนะไปด้วย สอง ประตูต่อศูนย์ ต้องบอกว่าเหมือนเป็นบอลที่แพ้ทางกันนะครับ เพราะว่าช่วงหลังๆนี้นะครับ เอเวอร์ตันภายใต้การคุมทีมของอาเชลอตติ แล้วก็แมนยูที่คุมโดยโซชา อาเชลอตติยังไม่สามารถชนะได้เลยนะครับ โดยคิดว่านัดนี้แมนยูน่าจะมาในแผนตั้งรับและสวนกลับตามที่ถนัดนะครับ แล้วก็มีความมั่นใจสูงอย่างทีเดียว เพราะว่านัดที่แล้วยิงกันสงสารคู่แข่งเลยนะครับ ส่วนทางด้านเอเวอร์ตันนะครับ ต้องบอกว่าหากเทียบตัวผู้เล่นแล้วเอเวอร์ตันเป็นรองอยู่ คิดว่าน่าจะเน้นตั้งรับก่อนนะครับ และอาศัยจังหวะฉาบฉวยหรือไม่ก็ลูกตั้งเตะในการเข้าทำ หากวัดกันในด้านของฟอร์มการเล่นผู้เล่นและแท็กติกนะครับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมองว่าเหนือกว่านะครับ นัดนี้ขอมองว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดน่าจะชนะเอเวอร์ตันไป ส่วนสกอร์คิดว่าน่าจะชนะไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งครับ มาในคู่สุดท้ายนะครับ ย้ายไปลีกอิตาลีกันบ้าง เป็นคู่ระหว่างยูเวนตุสนะครับ จะพบกับโรม่า คู่นี้จะเตะกันในเวลาเที่ยงคืนตรงนะครับ มาดูสถิติฝั่งยูเวนตุสกันก่อน ถือว่าสถิติสวยหรูทีเดียวนะครับ หก นัดล่าสุดนี้ชนะไป ห้า และแพ้ไป หนึ่ง นัดล่าสุดก็เฉือนเอาชนะอินเตอร์ไปได้ สอง ประตูต่อหนึ่งนะครับ ส่วนผลงานในลีกตอนนี้อยู่อันดับ สี่ ตามโรม่าอยู่ หนึ่ง คะแนน และตามหลังจ่าฝูงอยู่ เจ็ด คะแนนนะครับ และก็ยังแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดด้วยกัน โดยนัดนี้นะครับจะขาดเปาโลดิบาล่าที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ และก็โรดิโกเบนาคูที่ติดโทษแบนอยู่ ส่วนในด้านของโรม่านะครับ ทีมอันดับ สาม ของลีก สถิติ หก นัดล่าสุดชนะไป สาม เสมอ หนึ่ง และแพ้ไป สอง นัดล่าสุดก็ถล่มเวโรนาไป สาม ประตูต่อหนึ่งครับ ต้องถือว่ารักษาระดับมาตรฐานการเล่นอยู่ได้นะครับ ตอนนี้อยู่อันดับ สาม ของลีกก็มีสิทธิ์ที่จะลุ้นแชมป์อยู่บ้างนะครับ แต่ผลงานที่ผ่านมานะครับ เดือนที่แล้วก็เป๋อยู่บ้าง เพราะว่าไม่ชนะใคร สาม เกมติดกัน และก็ สอง นัดล่าสุดนะครับ เหมือนกับจะเรียกฟอร์มกลับมาได้บ้าง ส่วนทางด้านของความพร้อมของนักเตะก็จะขาดลอเรนโซ เปเลกินีนะครับ มิดฟิลด์ตัวเก่งที่ติดโทษแบนอยู่นะครับ แล้วก็มี สอง รายที่บาดเจ็บอยู่ก็คือคริส สมอลลิงและนิโคโล ซานิโอโล มาดูสถิติ head to head ของทั้งสองทีมนะครับ ยูเวนตุสเหนือกว่านิดหนึ่ง โดยชนะไป สาม นัด แพ้ หนึ่ง และเสมอ สอง นะครับ นัดล่าสุดเจอกันเมื่อปีที่แล้วเดือน เก้า นะครับ นัดนั้นยูเวนตุสไปเยือนโรม่าถึงถิ่นเลย แล้วก็เสมอไป สอง ประตูต่อสอง ถือว่าไม่มีฝ่ายไหนที่กินกันขาดนะครับ แต่ทุกนัดมีประตูแน่นอน อาจมีสกอร์สูงนะครับ ในด้านของฟอร์มการเล่นต้องบอกว่าทางเจ้าบ้านยังอยู่ในช่วงที่เข้าฝักอยู่นะครับ มีความมั่นใจในการเล่นเกมรุกยิงอย่างน้อย สอง ประตูมา ห้า เกมติดกันแล้ว ส่วนเกมรับ สี่ เกมนะครับ ก็ยังไม่เสียทีมใดเลยแม้แต่ประตูเดียว แต่ก็มีโอกาสเสียประตูนะครับในนัดนี้เพราะว่าโรม่าแนวรุกของโรม่านี้ถือว่าดีไม่แพ้กันเลยนะครับ ทั้งมีความเฉียบคมแล้วก็รวดเร็ว แต่นัดนี้นะครับขอมองว่ายูเวนตุสน่าจะสามารถเอาชนะไปได้ น่าจะอาศัยความเก๋าของนักเตะนะครับ แล้วก็กองหลังของโรม่าถือว่ามีปัญหา เพราะว่าเสียไป สามสิบสาม ประตูจากการลงเล่น ยี่สิบ เกมนะครับ และ หก นัดหลังสุดนี้ไม่สามารถเก็บคลีนชีทได้เลย คิดว่าแนวรุกของโรม่าเมื่อเจอเกมรับของยูเวนตุสนะครับ อาจจะมีอาการฝืดได้ นัดนี้จึงขอมองว่ายูเวนตุสน่าจะเอาชนะไป ส่วนสกอร์คิดว่ายูเวนตุสน่าจะชนะไป สอง ประตูต่อหนึ่งครับ สุดท้ายนี้นะครับขอให้ทุกท่านดูบอลอย่างสนุกนะครับและขอให้โชคดีกับทีมที่ท่านเชียร์นะครับและที่สำคัญที่สุดนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปบทวิเคราะห์ต่อๆไปนะครับอย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ